สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่กลุ่มติดอาวุธเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนและอิสราเอล ระดมยิงขีปนาวุธเข้าใส่กันอย่างดุเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ในช่วงเวลาที่ความขัดแย้งระหว่างพรมแดนของทั้งสองประเทศ ยกระดับกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบในตะวันออกกลาง จากปมเหตุระเบิดเพจเจอร์ รวมถึงวิทยุติดตามตัวหรือวอกกี้ทอกกี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูประกาศกร้าวว่าจะทำทุกอย่างเพื่อฟื้นฟูความปลอดภัยในพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศ หลังจากกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลที่ฆ่าชีวิตนักรบเฮซบอลเลาะห์ในเบรุตเมื่อวันศุกร์และกลุ่มติดอาวุธในเลบานอนซึ่งมีอิหร่านหนุนหลังอยู่ กล่าวหาว่าอิสราเอลเป็นผู้จุดชนวนระเบิดเพจเจอร์และวิทยุติดตามตัวของสมาชิกในดินแดนของเลบานอนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบสอง ราย และมีผู้บาดเจ็บหลายพันคน เนทันยาฮูกล่าวในวันอาทิตย์หลังจากเฮซบอลเลาะห์ยิงขีปนาวุธเข้าใส่ฐานทัพอากาศรามัตเดวิทางตอนเหนือของอิสราเอลว่าในช่วงไม่กี่วันมานี้อิสราเอลได้จัดการเฮซบอลเลาะห์ในรูปแบบที่พวกเขาไม่เคยคิดฝันมาก่อนและเรียกมันว่าเป็นการส่งข้อความไปยังกลุ่มติดอาวุธดังกล่าว ด้านกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ระบุว่าได้ตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นกัน โดยนายอิมกัสเซมซึ่งเป็นรองผู้นำกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ระบุเมื่อวันศุกร์ว่าเฮซบอลเลาะห์ได้เริ่มต้นเฟสใหม่ในการต่อสู้กับอิสราเอลซึ่งเขาเรียกว่าเป็นสงครามแห่งการชำระแค้นค่ะ ไปต่อกันที่การประชุมของผู้นำกลุ่มควอดค่ะที่มีสหรัฐออสเตรเลียอินเดียและญี่ปุ่นซึ่งประกาศว่าจะเสริมสร้างความร่วมมือหลายด้านและตอบสนองความกังวลของประชาชนพร้อมเน้นย้ำว่าความร่วมมือนี้ไม่ได้มีขึ้นเพื่อต้านทานจีนแต่อย่างใดค่ะประธานาธิบดีโจไบเดนได้ต้อนรับสมาชิกกลุ่มซึ่งเป็นผู้นำของกลุ่มควอดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะเพื่อหารือวิสัยทัศน์ที่มีร่วมกันต่อภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่เป็นที่อยู่ของประชากรมากกว่าครึ่งโลกและมีขนาดเศรษฐกิจเป็นสองในสามของโลกการพบกันครั้งนี้เกิดขึ้นที่บ้านของไบเดนที่รัฐเดลาแวร์จากตรงนั้นผู้นำของออสเตรเลียอินเดียและญี่ปุ่นได้ประกาศแนวทางการดำเนินการในหลายประเด็นใหญ่ๆในภูมิภาค ไบเดนพยายามเสนอแนวทางหลายเรื่องรวมถึงแนวทางเสริมสร้างความมั่นคงทางทะเล และเรื่องของผลกระทบจากกิจกรรมทางทะเลของจีนไบเดนกล่าวว่าพวกเรากำลังประกาศความริเริ่มหลายอย่างในการนำไปสู่ผลในทางบวกที่เกิดขึ้นจริงในอินโดแปซิฟิกซึ่งรวมถึงการมอบเทคโนโลยีทางทะเลใหม่ๆให้กับหุ้นส่วนในภูมิภาคเพื่อให้เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในน่านน้ำของพวกเขาและการเปิดความร่วมมือระหว่างหน่วยยามฝั่งเป็นครั้งแรกรวมถึงการขยายทุนของกลุ่มควอดไปยังนักศึกษาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยแต่กระนั้นประเด็นของจีนก็ถูกมองว่าเป็นเรื่องหลักที่จะพูดคุยกันสืบเนื่องจากความเห็นของไบเดนที่กล่าวกับผู้นำอีกสามคนและสื่อมวลชนได้ยินซึ่งระบุว่ารัฐบาลของเขามองว่าการแสดงอำนาจของจีนในพื้นที่พิพาทสะท้อนถึงการเปลี่ยนยุทธวิธีแต่ยุทธศาสตร์คงเดิมไบเดนกล่าวว่าจีนยังคงมีท่าทีแข็งกร้าวทดสอบท่าทีดังกล่าวไปทั่วภูมิภาคและเป็นเช่นนั้นในทะเลจีนใต้ทะเลจีนตะวันออกรวมถึงตอนใต้ของจีนเอเชียใต้และช่องแคบไต้หวันและเป็นเช่นนั้นในแง่ของความสัมพันธ์กับเรารวมถึงในประเด็นด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยีค่ะ ไปต่อกันที่กลุ่ม BRICS ค่ะที่รองประธานหอการค้าและอุตสาหกรรมของ BRICS ระบุโดยอ้างอิงถึงความรู้สึกว่าการใช้สกุลเงินท้องถิ่นทำธุรกรรมภายในกลุ่ม BRICS มีปริมาณแซงหน้าการใช้ดอลลาร์สหรัฐไปเรียบร้อยแล้วเพราะประเทศเหล่านี้ต่างมีความสุขที่ได้ทำการค้าระหว่างกันโดยใช้สกุลเงินของพวกเขาเองซึ่งถ้ามองจากตัวอย่างง่ายๆเช่นการซื้อสินค้าจากรัสเซียและจ่ายค่าธรรมเนียมแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์กลับมาเป็นสกุลเงินท้องถิ่นเท่ากับว่าการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นสื่อกลางจะต้องมีต้นทุนพิเศษแฝงเข้ามาคือค่าธรรมเนียมในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินตราแต่ตอนนี้ทางกลุ่ม BRICS ไม่ต้องมีต้นทุนค่าใช้จ่ายส่วนนี้เพราะได้กำจัดการใช้ดอลลาร์ออกไปและจ่ายด้วยเงินรูเบิลหรือรูปีเลยโดยตรงบรรดารัฐมนตรีต่างประเทศกลุ่ม BRICS เคยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการใช้สกุลเงินท้องถิ่นให้เพิ่มขึ้นในด้านการค้าและการทำธุรกรรมระหว่างชาติสมาชิก รองประธานหอการค้าและอุตสาหกรรม BRICS ระบุว่าเศรษฐกิจรัสเซียยังขยายตัวได้ทั้งที่ถูกคว่ำบาตรเพราะรัสเซียไม่ได้พึ่งพาอิทธิพลจากตะวันตกทั้งเรื่องแบรนด์หรือบริการใดๆสิ่งที่ตามมาหลังถูกคว่ำบาตรก็คือรัสเซียหันหน้าเข้าหากลุ่ม BRICS อย่างเต็มประตูรัสเซียสร้างระบบของตัวเองขึ้นมาและผลที่ตามมาในเชิงบวกกับเศรษฐกิจก็พิสูจน์ให้เห็นว่ารัสเซียทำได้ ขณะที่ฟากของอินเดียตอนนี้ผุดแนวคิด Make in India ขึ้นมานำโดยนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดิซึ่งรองประธานหอการค้าและอุตสาหกรรม BRICS มองว่าอินเดียกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วและมีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับห้าของโลกแนวคิดที่อินเดียใช้อยู่นี้ก็คือแนวคิดที่กลุ่ม BRICS ใช้อยู่ก็คือพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก รัสเซียพูดอยู่เสมอว่าจะต้องรับมือมาตรการคว่ำบาตรจากตะวันตก ซึ่งกดดันรัสเซียมานานหลายปี และมีแต่จะแรงขึ้น รัสเซียระบุว่าตะวันตกขาดความกล้าที่จะยอมรับว่ามาตรการคว่ำบาตรรัสเซียล้มเหลว ซึ่งก็มีหลายเสียงยอมรับแล้วว่าการคว่ำบาตรต่อต้านรัสเซียไม่ได้ผล ส่วนประเด็นสกุลเงิน BRICS ทางรองประธานหอการค้าและอุตสาหกรรม BRICS ระบุว่าทางกลุ่มกำลังดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่เมื่อไหร่ที่ประเทศสมาชิกมีเศรษฐกิจในระดับเท่าเทียมกัน ก็จะได้เห็นการนำสกุลเงินร่วมออกมาใช้ค่ะ ไปกันที่สหรัฐอเมริกากันบ้างค่ะ ที่เจมี่ ดีมอน ซี อี โอ เจ พี มอร์แกน ให้สัมภาษณ์เมื่อไม่นานมานี้ โดยเตือนว่าวิกฤตเศรษฐกิจสหรัฐอาจย่ำแย่ยิ่งกว่าเศรษฐกิจถดถอยเสียอีก ซึ่งเมื่อวันพุธ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเลือกที่จะลดดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี หลังตัวเลขเงินเฟ้อในสหรัฐเริ่มผ่อนคลายเข้าใกล้ร้อยละสองตามที่ตั้งเป้าไว้ แต่เพียงเท่านี้ก็ยังไม่สามารถซ่อมแซมเศรษฐกิจที่เปราะบางของสหรัฐได้ และเศรษฐกิจสหรัฐยังเสี่ยงที่จะเลวร้ายกว่านี้อีก ในช่วงที่สหรัฐพยายามหลีกเลี่ยงเศรษฐกิจขาลงแบบรุนแรงเศรษฐกิจสหรัฐวุ่นวายหนักขึ้น ธนาคารกลางสหรัฐจึงหาวิธีรับมือกับเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ย แตะระดับสูงสุดในรอบ ยี่สิบสาม ปี เมื่อไม่นานมานี้ เจอโรม พาวเวล ประธานเฟด ระบุว่าได้เวลาลดอัตราดอกเบี้ยแล้ว แต่ผู้เชี่ยวชาญบางคนก็ยังคงวิตกถึงสภาพเศรษฐกิจ หนึ่งในนั้นก็คือเจมี่ เดมอน ซึ่งเป็น ซี อี โอ เจ พี มอร์แกน ที่เคยออกมาเตือนวิกฤตเศรษฐกิจสหรัฐ ในช่วงที่เกิดความท้าทายทางภูมิรัฐศาสตร์ จากการก่อตัวของ BRICS และเมื่อไม่นานมานี้ เขาก็ยังเตือนให้ระวังว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะชะลอตัว แต่เงินเฟ้อกลับพุ่ง ถือเป็นสัญญาณของเศรษฐกิจที่ผิดปกติ และชะตากรรมในครั้งนี้อาจเลวร้ายกว่าคำว่าเศรษฐกิจถดถอยเสียอีก เขายืนยันว่ายังมีแนวโน้มที่จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ ความเลวร้ายยิ่งกว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือเงินเฟ้อพุ่งสูง เป็นเรื่องที่ยังน่าวิตกมากๆ ภาวะขาดดุลที่พุ่งขึ้น บวกกับภาระจับจ่ายของภาครัฐที่สูงขึ้น ล้วนซ้ำเติมแรงกดดันต่อเศรษฐกิจซึ่งเปราะบางอยู่แล้วดิมอนบอกว่าเงินเฟ้อจะยังมีอยู่อีก สองถึงสาม ปี ผลจากการขึ้นดอกเบี้ยในอัตราที่สูงมาโดยตลอด ทำให้ต้องใช้เวลาอยู่บ้างกว่าที่เศรษฐกิจจะฟื้นตัว ส่วนการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้ โดยหวังว่าจะช่วยให้พ้นจากปัญหาได้นั้น ดิมอนระบุว่าเขาไม่คิดเช่นนั้นค่ะสถานะของสหรัฐยังคงถูกท้าทายจากแนวคิดถอยห่างดอลลาร์ของ BRICS ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่จะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาแก้ปัญหา ซึ่งความโดดเด่นของเงินดอลลาร์สหรัฐอาจถูกคุกคามในระยะยาวจากเรื่องนี้ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่คำประกาศกร้าวของโฆษกรัฐบาลรัสเซียดมิทรี เปสคอฟค่ะที่ระบุว่ารัสเซียไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากได้รับชัยชนะในปฏิบัติการทางทหารในยูเครนโดยเขาระบุว่าสำหรับรัสเซียไม่มีทางเลือกอื่นใดในประวัติศาสตร์และไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากชัยชนะของเราในตอนนี้เป็นคำกล่าวของดมิทรี เปสคอฟในการสัมภาษณ์กับนักข่าวรัสเซียพาเวล ซารูบินทางเทเลแกรมค่ะพร้อมเสริมว่ารัสเซียควรพิจารณาจุดยืนของชาติตะวันตกอย่างจริงจังเนื่องจากชาติตะวันตกมีเจตนาที่จะเอาชนะประเทศทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และยุทธวิธีพวกเขากล่าวอย่างเปิดเผยว่าเป้าหมายของพวกเขาคือการเอาชนะรัสเซียในเชิงยุทธศาสตร์และยุทธวิธีสิ่งนี้บังคับให้เราต้องถือจุดยืนนี้อย่างจริงจังเพื่อกำหนดการกระทำของเราโดยคำนึงถึงภัยคุกคามดังกล่าวและเพื่อดำเนินการปฏิบัติการทางทหารพิเศษต่อไปเพื่อบรรลุเป้าหมายทั้งหมดของเราบรรลุวัตถุประสงค์ทั้งหมดที่กำหนดไว้และได้รับชัยชนะด้วยตัวเราเองเป็นคำกล่าวของเปสคอฟค่ะขณะที่ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินและนายเซอร์ดาเบอร์ดีมูฮัมเมดอฟซึ่งเป็นประธานาธิบดีเติร์กเมนิสถานยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการเสริมสร้างความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ระหว่างสองประเทศระหว่างสนทนาทางโทรศัพท์ค่ะโดยมุ่งมั่นร่วมกันเสริมสร้างความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ระหว่างรัสเซียและเติร์กเมนิสถานอย่างครอบคลุมยิ่งขึ้นซึ่งได้รับการยืนยันแล้วรัฐบาลรัสเซียหรือว่าเครมลินระบุผ่านแถลงการณ์ค่ะซึ่งประธานาธิบดีทั้งสองได้หารือกันสำหรับการเตรียมการการประชุมสุดยอดเครือรัฐเอกราชหรือว่า ซี ไอ เอส ที่กำลังจะมีขึ้นในกรุงมอสโกรวมถึงการประชุมสุดยอดกลุ่ม BRICS ที่เมืองคาซานช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ